นี่นะทุกคนวันนี้ฉันจะพาเดินเที่ยว จากดอยอินทนนท์ วันนี้มาถึงนี่ได้ไงเนี่ย เดี๋ยวจะเลยไปม่อนแจ่มละ โอ้ย อันนี้มันจะ ชื่อวัดอะไรบาทอะไรวะจำไม่ได้ โอ้สวยมาก สวยมาก คือมันสวยมาก จะบอกให้ สวนกุหลาบ เรามาเที่ยวสวนกุหลาบ เห็นไหมเห็นไหม คือมันสวยมาก ขอขึ้นไปชมวิว ขอขึ้นไปเที่ยวชมวิวหน่อย ขอไปถ่ายชมวิวหน่อย โอ้ my god ตรงโน้นที่มองเห็นไกลๆลิบหลี่นั่นคือม่อนแจ่มนะคะ อู้ เลิศ เลิศ เลิศมาก คือมันเลิศมาก ต้องเดินระวัง ว้าว สวยไหม สวยไหม สวยมาก ปลูกดอกกุหลาบกันนะหมู่บ้าน ว้าว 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 ไม่กล้าเดิน ว้าวว้าวว้าว ว้าวว้าวว้าว